มาเด้อจ้า มากินราเมงนำกันมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาออกไปกินราเมงจ้า อยากกินแต่มื้อวานนี่ล่ะ พอดีมื้อวานนี่เลาว่าอยากกินอิหยังว่าซั้น ก็เลยเพิ่นเลยพาไปกินสเต็กก่อนมื้อวาน มื้อนี้สิมากินราเมง มื้อรุนสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไทยกินอยู่ดอก ลูกชิ้นมีอยู่ ว่าแต่เส้น เออ เส้นมีอยู่มั้ง เดี๋ยวต้องเบิ่งเส้นซะก่อน เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไทยกินบ่ เดี๋ยวไปซุปเปอร์ซื้อเนื้อเปื่อยมา เนื้อสดก็ได้เนาะ เนื้อเปื่อย เนื้อสดมีอยู่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ใส่ลูกชิ้นเนื้อเนาะ โอ้ มื้อรุนเว้าแล้วอยากกินเดะ เดี๋ยวสิเฮ็ดกินอยู่ มื้ออื่นเฮ็ดกินบ่ เว้าแล้วก็อยากกินเดะ ซื้อผักไปพร้อม เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไทยกินบ่มื้ออื่น ลูกชิ้นเนื้อมีแล้วนะ กินราเมง พ่อใหญ่อ้วนพาไปกินแถวบ้าน เบิ่งคืออ้วนขึ้นเนาะ กินหลายบ่ <laughs> กินหลาย กินแล้วก็นอน สงสัยนอนวัน มื้อนี้กินขนมเส้นน่ะนะ ยำขนมเส้น ยำขนมเส้นกิน แล้วฝนตกฟ้าร้องเหลี่ยมมาบมาบมาบมื้อนี้ ตาย้านตาย้าน มื้อวานนี้ก็ตก มื้อนี้ก็ตก
Hey, what's up?
หือ
Hey, what's up?
อะไร ลูกค้ามี ลูกค้าหลายหลายเปิดใหม่ ว่าแต่มื้อนี้สงสัยบ่ค่อยมี รถน้อย ปกติรถสิเต็มเดะนี่
何それ。
<laughs> ทำป้า ราเมง จ้า ราเมง จ้า ราเมง ของหมูปิ้ง ทาโจ ควนกุ๊บ อืม โจซะ มาเด้อจ้ากินราเมงนำกัน กำลังร้อนๆเลย หมูปิ้ง ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน ราเมงแถวบ้าน อันนี้โจซะ คนกุ๊บ กินราเมงแล้วย่างมาเบิ่งเสื้อผ้าต่อ อืม นั่นนั่น ตะกร้า ถือเองบ่ได้เดะเพิ่น
ナポリがせんきゅうひゃくきゅうじゅうせんえん。
อืม これかわいいね、黒い。งามนะ นะ
何サイズ何何？
เช้าอีกวันหนึ่ง แกงเห็ด ใส่บักเอือ หน่อไม้ยังหน่อหนึ่งเหลือจะกิน ผักอีตูในสวนหลังบ้าน เมื่อวานนี้ไปเก็บมาแล้วล่ะ พายุเข้าเนาะเมื่อวานนี้ได้ไปเก็บเพิ่นตอนหลังพายุ เอามาแช่น้ำไว้ลืมเอาออก เพิ่นดูดซึมน้ำใบ ใบเป็นซ้ำๆก็เลยเอาทิ้ง ได้ไปเก็บใหม่ เก็บหลังบ้านที่นี่ เมื่อวานนี้หน้าบ้านต้นเพิ่นใหญ่ขึ้น ก็เลยไปเก็บมา กะว่าสิเฮ็ดนะ บัดนี้เพิ่นนั่นแช่น้ำเบิดคืนน่ะ ซ้ำแหมบ่เป็นตาแซ่บก็เลยเอาทิ้ง ไปเก็บมาบางหนึ่งอันนี้ เดี๋ยวสิได้เอาออก แช่น้ำไปสดชื่นเล็กน้อยกัน จ้ะ แกงเห็ด อันนี้ แกงใส่บักอือ ใส่หน่อไม้นำบ่ ว่าแต่แกงแต่เห็ดกับบักอือก็แซ่บแล้วก็ต้องใส่หน่อไม้ใส่หน่อเดียวก็พอแล้ว มาจ้ามาแกงเห็ดกัน มะเขือหั่นเรียบร้อยแล้ว เห็ดสี่ถุงได้หลายเติบเลยนะเห็ด บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดหยังก็ เห็ดนางฟ้านางลมเนาะ คิดว่านะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางลม กับหน่อไม้หน่อหนึ่ง มาจ้ะแกง แกงอัน เห็ดใส่อัน บักอือ ใส่หน่อไม้ ต้มน้ำละ ได้หลายเติบเด้อ เห็ด แกงสดร้อนๆ เสร็จเรียบร้อยยังจะใส่ผักที่นี่ ยังจะใส่ผัก ใส่ต้นหอม กับผักอีตู เทลงไปเลย เติมเครื่องไปเรียบร้อยแล้วจั่งเอาเห็ดลงแล้วจั่งซิมเบิ่งทีหลังเติมใหม่อีก ค่อยๆคนเดี๋ยวอั่นบักอือเละอีกคือทุกเทื่อ ทุกเทื่อบักอือโอ้ควันกรุบ ใส่น้ำน้อยน้อยหนึ่งเวลานี่เพิ่นก็หลายเดะ ผักอีตู่ลงไปเลยทีนี้ เรียบร้อยละ แกงเห็ด ใส่บักอือ ผักอีตู่หลายมันจั่งสิหอมหุ่ยนะอันนี้ผักอีตู่มันน้อยจริงๆไปเก็บมาแล้วบัดทีนี้แช่น้ำเบิดคืนอั่นมันอมน้ำแล้วมันช้ำนะมันบ่เป็นตาแซ่บก็เลยเอาทิ้ง ใส่ซิมเบิ่งดู ได้รสชาติแล้วแม่นบ่ ขาดปลาแดกหน่อยนึง เดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อนเด้อจ้า เรียบร้อยแล้ว มาเด้อจ้า กินนำกันที่นี่ ถ้วยเดียว พอมีผักแล้วก็เฮ็ดกินดูเด้ อาหารบ้านเราต้องมีผักอีตู่หลายๆเนาะ จั่งแซ่บ